วิธีการแก้ไขปัญหาน้ำรั่วซึมบริเวณท่อน้ำทิ้งที่พื้น ปัญหาที่เรามักจะพบกันบ่อยๆก็คือน้ำรั่วมาจากฝ้าเพดาน และฝ้าเพดานที่มีการรั่วมากที่สุดก็คือฝ้าเพดานใต้พื้นห้องน้ำ ซึ่งสาเหตุหลักๆเนี่ยจะมีทั้งในส่วนของ ท่อน้ำทิ้งหรือว่า floor drain ของเราเนี่ย รั่ว แล้วก็จะมีในส่วนของฐานชักโครกที่มีน้ำรั่วซึม ในกรณีนี้นะครับเราจะมามุ่งเน้นกันที่สาเหตุที่เกิดจากตัวท่อน้ำทิ้งบริเวณพื้นเนี่ยรั่ว อาจจะเกิดจากการก่อสร้างนะครับ การฝังท่อ พี วี ซี ไม่ดี มีช่องว่างที่เกิดขึ้น บริเวณรอบท่อ พี วี ซี ทำให้เวลาที่เดรนหรือว่าน้ำทิ้งลงมาเนี่ย มันจะซึมไปตามร่องต่างๆนะครับที่มีช่องว่างอยู่ทำให้มีน้ำเนี่ยหยดลงมาตามท่อหรือว่าหยดลงมาหยดลงมาตามรอยแตกต่างๆลงมาบนฝ้าของเราทำให้เกิดความเสียหายได้ อีกกรณีนึงครับก็คือกรณีที่เราฝังตัว floor drain หรือว่าตัวท่อน้ำทิ้งเนี่ยต่ำกว่าปกติทำให้มีน้ำรั่วซึมเข้าไป ภายใต้ตัวกระเบื้องที่เราปูนะครับแล้วก็บริเวณขอบ ซึ่งขอบเนี้ยถ้าเราไม่ได้ทำการปิดให้สนิทนะครับแล้วก็ป้องกันไม่ให้น้ำเข้าไปเนี่ยก็จะเกิดปัญหาเดียวกันคือน้ำก็จะรั่วซึมลงมา วิธีการแก้ไขนะครับถ้าเรารู้แน่ชัดแล้วว่าเป็นความเสียหายที่เกิดในบริเวณท่อน้ำทิ้งที่พื้นเท่านั้นนะครับเราจะต้องทำการสกัดเอากระเบื้องรอบๆตัวท่อน้ำทิ้งออกนะครับพร้อมทั้งสกัดตัว พื้นคอนกรีตด้านข้างออกนะครับตกแต่งให้เรียบร้อยทำความสะอาด หลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำการโป๊นะครับด้วยปูน แบบไม่มีการยืดหดตัวหรือว่าปูนนอนชิงและปูนนอนชิงคืออะไรครับปูนนอนชิงก็คือปูนอเนกประสงค์ที่ใช้สำหรับการซ่อมแซมพื้นผิวต่างๆหรือว่าถ้าเรียกตรงๆก็คือปูนที่ไม่หดตัว อีกทั้งปูนนอนชิงเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้เป็นคอนกรีตสำหรับหล่อตัวโครงสร้างพิเศษที่มีความแข็งแรงนะครับอีกทั้งสามารถที่จะใช้ปูนนอนชิงเนี่ยเข้าไปปิดในบริเวณที่สกัดฝังท่อในบริเวณต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวผนังหรือว่าในส่วนของคานต่างๆได้อีกด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของพื้นเราสามารถใช้ปูนนอนชิงในการปรับระดับนะครับปรับระดับพื้นให้มีความเรียบเสมอกันได้อีกด้วยเมื่อปูนนอนชิงเนี่ยแห้งสนิทเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะต้องทำการทาทับ อีกหนึ่งชั้นนะครับด้วยตัวสารกันซึมนะครับซึ่งสารกันซึมนี้ถ้าดีที่สุดเนี่ยจะต้องเป็นจะต้องเป็นสารกันซึมที่เป็นเนื้อซีเมนต์นะครับซึ่งสามารถที่จะปูกระเบื้องทับได้ซึ่งในท้องตลาดเนี่ยมีหลากหลายรุ่นนะครับหลากหลายแบรนด์ ถ้าอย่างไรคุณผู้ชมสามารถสอบถามพนักงานขายได้ว่ามีผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างที่สามารถทากันซึมแล้ว เราสามารถใช้กระเบื้องปูทับได้ โดยการทากันซึมที่เป็นเนื้อซีเมนต์เนี่ยเราต้องทาจำนวนสองรอบนะครับ โดยทาแนวนอนและแนวตั้งนะครับ เนื่องจากว่าการทาลูกกากบาทหรือว่าเป็นตะข่ายเนี่ยจะช่วยลดช่องว่างนะครับทำให้ไม่มีช่องว่างไม่ให้เกิดการไม่ให้น้ำเนี่ยซึมได้นะครับ โดยการทานะครับแต่ละรอบเนี่ยทิ้งไว้ประมาณสัก สามสิบ นาทีถึง หกสิบ นาทีนะครับ เพื่อให้แต่ละชั้นเนี่ยเซ็ตตัว หลังจากนั้นเมื่อรอให้แห้งสนิทเรียบร้อยแล้ว เราจึงจะทำการปูกระเบื้องทับ เท่านี้นะครับปัญหาของน้ำที่รั่วซึมมาตามขอบฟลอร์เดนหรือว่าขอบระบายน้ำทิ้งที่พื้นเนี่ยก็จะหมดไปนะครับ พบกับสาระดีๆได้ใหม่นะครับในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ